ไปค่ะอ่ะ
ไปนะพี่จ๋ามาสรุปได้
ได้ได้ได้
ดู message ของพี่เอมมี่ไหมคะ
ไปครับ
ค่ะเพื่อนส่งมาให้ดูแล้วค่ะ
ใน อ่า
เป็นไงบ้างคะ
อันนั้นมันเป็น
ก็ตามนั้นนะคะ
อืม
คือวีก็ วีรู้สึกว่าวีไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มเติมค่ะก็ก็คงต้องขอโทษพี่พี่ๆสื่อมวลสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนแหละว่า
อืม
ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ พูดทุกอย่างออกมา
อืมเราก่อน
ก่อนก่อนที่แอมมี่จะโพสต์นี้เขามาบอกเราก่อนไหมคะ
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นคะ
ไม่ค่ะ เห็นอีกทีคือเพื่อนส่งมาให้ดูค่ะ
เรามีการคุยกับเขาหลังจากก่อนหน้านั้นหรือเปล่าหรือเป็นความอัดอั้นจากฝั่งเราหรือเปล่าแบบ
วี
ออกมาปกป้องเรา
ก็เอ่อ อันนี้ไม่ทราบค่ะ ต้องถามดูค่ะ
อืม
ก็ก็ได้โทรไปถามค่ะว่าทำไมถึงลงอะไรอย่างนี้ ก็
อืม
แต่เอาเป็นว่าถามเขาดีกว่าเพราะวิก็กลัวข้อความมันจะคลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
วีจ๋าก่อนหน้านี้ที่เราคบกันเราเรียกว่าเราอึดอัดพอสมควรใช่ไหมที่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ว่าไม่ได้เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราที่อ่านแล้ว
ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ทุกคนใครที่ไม่ได้อยู่ในแบบไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความจริงมันก็อึดอัดอยู่แล้วค่ะ
อืม เราอยู่เขาเรียกว่าความอึดอัดนั้นประประมาณระยะเวลาเท่าไหร่คะ
<laughs> ก็ตามตามที่เห็นนะคะ
เรียกว่าตลอดเวลาที่คบกันเลย ปีกว่า
ก็ตามที่เห็นค่ะ
อันนี้คือเป็นข้อตกลงตั้งแต่เราเริ่มคบกันเลยไหมคะหรือยังไง
ค่ะ
พี่เขาบอกเราว่ายังไง
ไปถามพี่เขาดีกว่า
อ่าจริงๆอย่างอย่างเราเองโดนกระแสยังไงบ้างเพราะว่าเขาออกมาปกป้องในฐานะแบบเราเคยโดนว่าว่าไป
อืม
ค่ะ
โกหกสื่อโกหกคนดูอะไรเงี้ยที่ภาพ
ก็ ภาพมันก็ออกมาเป็นแบบแบบที่เห็นนะคะ ว่าเราก็แน่นอนในเมื่อ สิ่งที่เราพูดมันไม่ได้เป็นทุกอย่างที่มันจริง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็แน่นอนก็ต้องโดนตีกลับอยู่แล้วเพราะว่าภาพมันสวนทางมาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า ก็ตอนนี้ก็ออกมาแล้วก็รู้สึกโอเคค่ะโล่งใจ
อย่างก่อนหน้านี้เราเครียดไหมเหมือนตอนแบบคน
อืม
แบบว่าอะไรอย่างนี้
คนจับตามอง
มันก็มี moment ที่เครียดแล้วก็ moment ที่ไม่เครียด
อืมทำไมเราถึงยอมรับข้อเสนอของเขาอะคะวี
เรา เออเราจริงๆเห็นด้วยตั้งแต่แรกหรือเปล่าว่าไม่บอกดีกว่า
อืม
หนูไม่อยากตอบคำถามนี้เลยอะ
อ๋อ
มันทำไมคะมันรู้สึกข้างในหรือว่ายังไง
ไม่หนูคือประเด็นคือเรื่องมันก็จบไป
อืม
ประมาณสามเดือนกว่าแล้ว แล้วก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าอยากให้มันจบดีกว่าวีไม่อยากพูดอะไรเพิ่มเติม
อืม
มีนะ moment ตอนนั้นที่เราคบกับเขาความรู้สึกดีๆมันมีให้กันตลอดใช่
คือเป็นการตกลงแบบ
มีค่ะมี
ไหมหรือว่ามันเป็นความเศร้าความอึดอัดจะมากกว่า
มันก็มันเป็นมันเหมือนทุกความสัมพันธ์มากกว่าค่ะว่ามันจะต้องมีทั้งดีและไม่ดีพร้อมกัน
แต่จริงๆแล้วเรื่องดีมันมากกว่าไหมหรือว่า
มันก็มีทั้งดีและไม่ดี
หรือว่าตอนนี้ก็คือไม่มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันแล้ว
ก็ก็ยืนยันไปแล้วว่าก็เป็นพี่พี่น้องกันดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
นี่คะขอย้อนถามไปถึงข้อตกลงหลายคนอาจจะมองว่าไม่แฟร์กับที่แอมมี่สรุปว่าเราแบบตกลงกันทั้งสองฝ่ายหรือว่าเป็นความต้องการของเขาฝ่ายเดียว
วีมองตรงลูก
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ไปถามพี่อามี่ดีกว่า
อย่างคนมองว่าครั้งล่าสุดเราก็ให้สัมภาษณ์เหมือนจบกันด้วยดีแล้ว แต่เหมือนการที่แอมมี่ออกมาทำออกมาโพสต์แบบนี้มันทำให้เราเสียความรู้สึกหรือว่ากระทบกระเทือนจิตใจเราไหมคะ
ค่ะ วีขอไม่ตอบคำถามนี้ละกัน
เหมือนกับว่าเขาพยายามจะออกมาปกป้องเราแต่จริงๆแล้วเหมือนว่าจะพยายามบอกทุกคนว่าเอ้ยแอบซุ่มคบกันอยู่ก่อนหน้านี้เหมือนว่า
เปิดแบบ
วีว่าเขาไม่ได้มี เอ่อ intention ที่ไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ใช่คนที่นิสัยไม่ดี
เราได้มีโอกาสได้ติดต่อโทรหาเขาไหมฮะหลังจากเขาโพสต์มาเมื่อคืนว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องกลับมาโพสต์ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็โทรไปถามค่ะ
อืมเขาให้คำผลเหตุผลว่าไงอะครับ
อยากให้ไปถามพี่เขามากกว่าเพราะหนูกลัวข้อความมันคลาดเคลื่อน
แต่สำหรับเราอ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วสำหรับ
หนูไม่อยากหนูไม่อยากบอกความรู้สึกของหนู
วีจ๋าสำหรับวีเองสามารถเจอเอมมี่ได้อยู่ไหมคะตอนนี้ยังเจอพี่เขาได้อยู่
จะได้ค่ะคือเอาจริงๆมันมันจบไปแล้วแล้วหนูก็โอเคกับการที่มันที่มันจบไปแล้วแล้วเราก็ คือมันนานมาแล้วหนูก็อยากให้มันจบด้วยดี
อืม
ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาไม่อยากแบบพูดเยอะขึ้นอะไร
พี่คะ
ไม่มีอะไรติดใจกับข้อความที่เขาขึ้นเมื่อคืน
ไม่มีค่ะไม่มี
หลังจากข้อความนั้นออกมาเหมือนแฟนคลับจะเห็นใจเรามากขึ้นเงี้ยให้กำลังใจรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจละกันค่ะแล้วก็ขอโทษทุกๆคนถ้าทำให้ผิดหวังค่ะ
น้องวีแต่ว่ามันก็มีอีกกระแสหนึ่งที่คนโจมตีไปทางพี่แอมมี่ที่บอกว่าแบบจริงๆแล้วข้อความนี้มันมัน มันเขาเรียกว่าอะไรมันมันช้าไปหรือเปล่ามันสายเกินไปหรือ
ค่ะมันดูไม่แฟร์
อืม
เปล่าที่จะมาบอกว่าแบบจะแสดงความเป็นลูกผู้ชายกับเราอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าเขาทำทุกอย่างไม่ได้ด้วยเจตนาที่ไม่ดี
อืม
ค่ะ
แต่ไม่ไม่คือทุกคนมองว่าหลังจากที่เราให้สัมภาษณ์จบไปด้วยดีแล้ว และอยู่ๆเขามาโพสต์เหมือนว่าเจตนาจะบัฟกลับเราอะไรไปประมาณนั้นนะ
หนูว่าไม่ค่ะไม่ใช่
เราก็ยังมองว่าเขาหวังดีกับเราอยู่เสมอ
ใช่ค่ะหวังดี
วียังมีความรู้สึกดีๆกับพี่เขาไหมคะ
แน่นอนค่ะก็ก็อย่างที่บอกก็คนเคยคบกัน
น้องวีคนรอบตัวเราครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นคำเขาว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็อันเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแหละเขาก็เคารพการตัดสินใจ
วีแต่จริงๆแล้วช่วงเวลาที่เราคบกันตลอดเวลาคนรอบตัวเราหรือคนสนิทเราเนี่ยรู้หรือเปล่าคะหรือว่ามีแค่เราสองคนที่รู้ว่าคบกันอยู่
คือเรา
คนสนิทรู้ค่ะขนาดคนไม่สนิทยังรู้เนี่ยรู้กันหมดเลย ค่ะ
เออ
ตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างโอเค
ตอนนี้
โอเคขึ้น
โอเคค่ะคือมันจบมาประมาณสามเดือนกว่าแล้ววีก็คือมัน มันโอเคแล้วอะค่ะอืม
มันทำให้วีมีมุมมองกับรักครั้งใหม่ไว้ยังไงไหมคะว่าได้เรียนรู้อะไร
อืม
ก็เรียนรู้ค่ะเรียนรู้ก็ถามว่ามุมมองกับรักครั้งใหม่ไงคือวีเป็นคนที่มองบวกอยู่แล้วแล้ววีก็รู้สึกว่าความรักคือสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีถ้ามันจะไม่ดีมันคือแบบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวมากกว่า
อืม
พี่คะถ้าตอนนี้พี่แอมมี่ดูอยู่วีอยากบอกอะไรหาเขาไหมคะ
ไม่บอกถ้าบอกเดี๋ยวไปบอกเอง
อืม
วีถ้าถามถึงโอกาสกับพี่เอมมี่ในอนาคตอย่างเงี้ยจะมีโอกาสกลับมาไหมหรือว่าเราให้สถานะแค่เนี้ยชัดเจนแล้วเป็นพี่น้อง
มีโอกาสจะกลับมาคุย
ก็เป็นพี่น้องกันดีล่ะ
ไม่มีโอกาส
<laughs> อยากขยี้ทำไมเนี่ย
ติดพัฒนาอย่างนี้
ค่ะเออ ค่ะ
นี่คะจุดที่เราเลือกที่จะเดินออกมาคือเรื่องนี้เรื่องเดียว
เรื่องนี้
เราอึดอัด
คือว่ามันมันก็เหมือนทุกความสัมพันธ์แหละค่ะถามว่าเรื่องนี้มีส่วนไหมก็มีส่วนแต่ว่ามันคือคนสองคนที่ไม่เข้ากันมากกว่า ค่ะ
โอเคเนาะโอเคนะโอเค
หลังออกแบบไม่ได้เหรอ